มันใส่หมวกกันน็อก
มีว่ะ
เนี่ย ปล่อยไส้อยู่นี่แม่ขั้นสองยูซี่
เอามาเลย เออนั่นแหละหัวแก่หัวแก่นั่นแหละ
ผมแก
เออนั่นแหละ
เขาเอิ้นผมแกะ มาเอิ้นเขาแกะนี่อย่างเขาแกะ
เขาเรียกว่าหางมะเขาเรียกว่าอะไรวะ
ตรงผมแกะ เจ้าก็เอิ้นหัวแกะข่อยก็เอ้าอหย่างหัวแกะ
เออจะคิดว่าเป็นหัวที่เป็นหัวแกะใช่ไหม
เออไอเราก็ยังคิดเอ้าหัวแกะ เฮ้ยมีตัวนี่วะ เสียงมึงหลุด
เราก็มีนะหัวแกะเป็น
I got supplies. I
แกะอะ
มึงตาย
got supplies.
ไอ้บิน
คนหรือบอท กลายเป็นคนมาบอทมา
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
บ่บอกบ่จ่ายแล้วบ่ไปช่วยเด้อบ่บอก
นี่
ยิงก่อนค่อยถาม
จี เอ็มเขาแจก ไม่ จี เอ็ม เขาแจก
แป๊กมาเจอบอทเด้อทำไมพี่ เจอบอทดีดีวะ
I got supplies. I got supplies.
อืมไม่ค่อยเจอ บทก็ไม่เจอ
ตาบอดได้แม่ยิ่งบอดอยู่ผู้เดียว
I got supplies. I got supplies.
ผู้ใดยิงนอกไปซั่นกูบ่รู้เด้อกูซ้ำมาซื้อ เฮ้ยกอสามกอสาม
I got supplies. I got supplies.
อยู่ในเราไม่อะไรให้เราฟาร์มบ้าง
แต่พี่พี่เห็นตัวหนึ่งอ่ะมันลงนี่นะโบสถ์ ตรงโบสถ์เนี่ย เห็นรถมันมาอยู่
Marked a location. Marked a location.
เอ็ม โฟร์ ใครยังไม่ได้ เอ็ม โฟร์
เอาเดี๋ยวว่าไปมา ไอ้แฮกเอาค่าบ่
I got supplies.
เอาอยู่เอาอยู่
I got supplies.
คนหรือบทไม่รู้อ่ะเนี่ยนะ
I got supplies. I got supplies.
ตัวตรงนี้คูณหกเด้เพราะว่ากูปิดแท็ก คูณหก
คนคนคน คนหรือบทไม่รู้ คนไว้ก่อน คนคนคน
เออเห็นค่าละมิน กิมรถ แล้วกูหาเงินไปซื้อคูณหกกันกูต้องไปเตะบอลว่ะ มีคนมีว่ะสันคูณหก
คนนั้นเนี่ย
คูณสี่บ่ได้บ่ครับ
คุ้มเอ้ย มินี่บนเขา
อ๋อ
บ่บ่ได้ปิดแค่ปิดแค่คูณหก
ด้วย
ครับ
ช่วยด้วย
โอ้
ชิมหายบนเขานะ
แม่งเราโดนทุกฝั่งเลย
บนเขา
โทษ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  มาจะหึงว่ะ
นอกนอกนอกตบขวานอก
นี่ มันไม่ใช่ตรงนู้นนะมันมีฝั่งข้างหน้ามินี่อะ หลังหลัง เขาอะไปอีกอะ
น่าจะหลังเขาเนี่ยยิงเขาเมื่อกี้
ไอ้แฮกแท่งเจ้ามี
โอ้ยเกือบนอกเกือบนอกเกือบนอก
ไอ้อยู่หิน
โอ้ยนี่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 เบอร์ซี่
Watch out!
ครับ โอ้แม่น
เฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว
แม่นเฉยไหม
มันโดนติดไฟแล้วติดไฟแล้ว
ติดไฟแล้วตัวหนึ่งนะ มันก็ถูก
ข้างหน้ามินี่อะติดไฟแล้ว
ชิบหายมันมาเป็นปี้เลยเหรอ
โอ้
นี่อย่างวะ
แฮกเจ้าต้องเป็นพระเอกแล้วครับ
ถอยเลยพี่แฮก
กดปืนตั้งโดนแหม่มันก็ขึ้นให้ผมแหม่ ว่าที่ซื้อรอยนะที่ขอไปชาร์จตรงหันนี่
Don't give up. Your teammates can still recall you.
ถอยเลยเป็นที่ เลยพี่แฮก
Don't give up. Your teammates can still
หัวหน้า
แหก
recall you.
เดี๋ยว
แฮกแล้ว
ถอยเลยแหก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
ต้องเป็นเจ้าแล้ว
มันแลนลงไปแล้ว
ไหว
นอกสองแล้ว
อีกตัวหนึ่งแน่ครับ
มันมาแค่กันแล้ว ออมตายแล้ว
มีระเบิดปะเอาระเบิดเปียกไป ยิงเลยขึ้นยิง
อื้อหือ
อู้
โอ้
เหี้ย เดโลหัวคุย
โอ้ เขาบอกว่าเปิดจากสี่ร้อยนะสามร้อยนะ
ตายโพด
ก็เปิดขึ้นอีกเนี่ยสองร้อยห้าสิบสามร้อย
บ่บ่ วนคน